อ่าตอนนี้ก็ช่วงเวลาประมาณ เอ่อห้าโมงนะครับห้าโมงเย็น ห้าโมงกว่าๆนะครับ ก็ตอนนี้แดดออกแล้วเมื่อกี้นี่ครึ้มกว่านี้นิดนึงแดดยังไม่ออกตอนนี้แดดออกนะครับก็พระอาทิตย์ใกล้ตกละ ก็ยังสดใสอยู่นะครับนกก็ยังเยอะเหมือนเดิม คน นักท่องเที่ยวก็เยอะขึ้นนะครับเยอะขึ้นนะ อืม นะครับ อืม
น้าน้าต้องโยนแบบนี้เนี่ย มันไม่กินอ่ะ กินได้แล้วเราจะปล่อยให้มัน
มาแล้วบินมาแล้ว จะเอ๋ถอดหมวกเลยถอดหมวกทำไมอะลูกมันร้อน ใส่หมวกไว้ลูกดิอ่า เออใส่หมวกไว้ลูกอือใส่หมวกไว้
มันเย็นหัว
<laughs>
แขนแล้วออกมาเปลี่ยนกันบ้าง เปลี่ยนคนบ้างมันเมื่อยแขนเดี๋ยวมาใหม่
ทางนั้นพี่ต้อยยังมี
พลิกหน้าหันหน้ามาเออ